สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม สวนถั่วนะคะ เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ที่ปลูกไว้นะคะ ริมสระน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะ ว่าตอนนี้ถั่วกำลังจะออกฝักนะคะ วันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งที่2นะคะ ถ้า ผิดพลาดยังไงก็ ขออภัยด้วยนะคะ แต่อยากให้ ทุกคนได้มาชมธรรมชาติค่ะ อันนี้เป็นการปลูกถั่วฝักยาวนะคะ มันจะออก นี่ค่ะ กำลังจะออกฝักค่ะ สวยมากเลยนะคะ แถวไปเลยค่ะ การปลูกถั่วฝักยาวก็ จะทำการเพาะนะคะ นำเมล็ดถั่ว นี่ค่ะ กำลังจะออกฝักนะคะ เมล็ดถั่วมาเพาะนะคะ ในหลุม นะคะ ห่างกันประมาณ สัก 20 เซนนะคะ พอเขาโตแล้วก็จะทำเป็น ตัวนี้ค่ะ หลักให้เขาเลื้อยขึ้นมานะคะ สวยงามค่ะ จะทำเป็นแถวแนวตรงไปเลยนะคะ นู่นค่ะสุด ทางนู้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ กำลังออกฝักสวยค่ะ ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ อ้อ เริ่มเก็บได้แล้ว บางฝักก็เริ่มเก็บได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นการปลูกธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ สวยค่ะ นู่นปลูกเป็นแถวไปเลยนะคะ จะปลูกอยู่ข้างบ่อปลานะคะ อยู่ใกล้น้ำ แล้วก็จะรดน้ำ เช้าเย็นนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแถวเลยค่ะ สวยเลย บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้วันนี้อากาศหนาวนะคะ อากาศ เย็นค่ะ เลยพามาชม สวนถั่วนะคะ ฝักยาวนะคะ นู่นค่ะ งามไม่งาม เลื้อยตามดินเลยนะคะ ฝักตามดินเลยค่ะ มดแดงก็เยอะนะคะ ค่ะ เยอะเลยค่ะ เห็นไหมคะ กำลังออกฝัก เยอะเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ก็ งามค่ะ เนี่ยพามาชมธรรมชาติค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าผักสวนครัวหรือว่ากินได้ของแท้นะคะ เห็นไหมคะ งามไหมคะ จะเป็นแถวไปเลยนะคะ จะแถวยาว ด้านนี้ก็เยอะนะคะ โอ้ ด้านนี้ยิ่งเยอะเลยค่ะ เยอะมากค่ะ มีแต่ถั่วทั้งนั้นเลย โอ้ กำลังออกฝักเลยงดงามนะคะ ยาวไปถึงพื้นเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ฝักยาวเรียว ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ปลูกตามธรรมชาติค่ะ เขาอยู่ริมบ่อนะคะ ริมบ่อปลา ก็เลยงามค่ะ ใกล้น้ำนะคะ นี่เป็นฝูงเป็นกำเลยนะคะ ดูสิคะ งดงามมากนะคะ มีแต่ฝักใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่โตนะคะ อันนี้กำลังจะโตค่ะ การปลูกถั่วไว้ริมสระน้ำมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ น้ำมันก็สามารถที่จะซึมเข้าไปช่วยให้ ถั่วโตได้สวยไหมคะ ใครที่เข้ามารับชมช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะว่า เป็นยังไงบ้างบรรยากาศดีไหมคะ อันนี้เป็น บ่อเลี้ยงปลานะคะ ตอนนี้ลมแรงค่ะ อากาศเย็น บรรยากาศดีค่ะ นี่ค่ะเรามาดูแปลงปลูกถั่วกันนะคะ ถั่วก็ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะคะ ไปตำ ไปผัด นะคะ นี่ค่ะมีแต่ฝักใหญ่ๆค่ะ ต้มยำทำแกงได้หมดนะคะ สามารถเก็บไปขายได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับดีกว่าค่ะ แดดร้อน ใครเคยเห็นบ้างคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไข่หอยเชอรี่นะคะ มันจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้ค่ะ นั่นๆเห็นไหมคะอะไร ใครเห็นลูกอ๊อดบ้าง ลูกกบ ลูกเขียดกำลังว่ายน้ำ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกแมงอะไร อันนี้คือธรรมชาติขนาดไหนโอ้ดูสิคะ ลูกกบ ลูกเขียดเต็มเลยค่ะ เห็นไหมกำลังว่ายน้ำอยู่ค่ะ ลูกอ๊อดนะคะ ลูกอ๊อด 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 เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ธรรมชาติของบ่อปลานะคะ มันก็จะมี สัตว์อย่างอื่นอาศัยอยู่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแมงมุมน้ำนะคะ ที่ลอยอยู่ข้างบน นี่ลูกอ๊อด เห็นไหมคะ เห็นลูกอ๊อดไหม เห็นไหม เห็นไหมกำลังลอย เห็นไหม เห็นไหมคะ กำลังว่ายนั่นๆๆเห็นไหมคะ วันนี้อากาศดีค่ะเลยอยากพามาชมบรรยากาศ ชายทุ่งริมทุ่งนะคะ เห็นไหมคะ ลูกอ๊อดกำลังว่าย เห็นไหมคะ อากาศดีค่ะวันนี้ อู้เยอะเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไข่หอยเชอรี่ไหม เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าไข่หอยเชอรี่ มันจะเป็นสีชมพูนะคะ พอมันฟักมันก็จะเป็นหอยค่ะ เวลาเขา นี่อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ไข่หอยเชอรี่เหมือนกันค่ะ อันนั้นก็จะเป็นแมงมุมน้ำนะคะ ที่เห็นอยู่บนผิวน้ำ เต็มเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่าแมงมุมน้ำนะคะ อันนี้เรา กำลังจะเดินกลับบ้านอันนี้ดอกหญ้า อันนี้บ่อเลี้ยงปลานะคะ อันนั้นเป็นต้นถั่วนะคะ ที่ปลูกไว้ เป็นแนวยาวนะคะ เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ อยู่ริมบ่อ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ตอนนี้ถั่วกำลังจะเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นชีวิตวิถีชาวบ้านวิถี ชาวนาตามธรรมชาตินะคะ บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะในการที่เข้ามารับชม เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พามาชมแปลงถั่วนะคะ วันนี้แปลงถั่วฝักยาวเห็นไหมคะ เป็นแนวยาว สวยงามค่ะ